เปลี่ยนโหมดมืออาชีพแล้ว อยากจะรู้ว่าเพื่อนของเราน่ะอยู่ตรงไหน หาเพื่อนไม่เจอนะคะ ให้ดูตรงนี้เลยมาที่หน้าโปรไฟล์ Facebook นะคะ แล้วก็ไปที่คำว่าผู้ติดตามนะคะ จิ้มเข้าไปเลยนะคะ มันข้างบนนี้มันจะมีคำว่าผู้ติดตามกำลังติดตามแล้วก็คำว่าเพื่อน เพื่อนของเรานี้นะคะ ก็คือเพื่อนใน Facebook สามารถเพิ่มได้จนถึง ห้าพัน คน ถ้าเต็มนี้ก็คือไม่สามารถเพิ่มได้นะคะ อันนี้ยังน้ำฝนช่องของน้ำฝนยังสามารถเพิ่มขึ้นได้อีกอยู่สำหรับคำว่าผู้ติดตามนี้ก็คือผู้ติดตาม ที่ติดตามเราในโหมดมืออาชีพแล้วนะคะ ก็คือเราได้เปิดโหมดมืออาชีพแล้วนี่คือผู้ติดตามของเรานะคะ เข้าใจนะคะว่าหาว่า เพื่อนตรงไหนตรงนี้นะคะ อย่างงนะคะเพื่อนๆ ถ้างงก็ย้อนกลับไปดูคลิปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ